อะไรจะหุ้นมาแล้วครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสปอยแหลกแจกหุ้นนะครับผมพืชนะครับและนี่คือห้าอันดับสุดท้ายนะครับที่เรารอคอยว่าเขาจะคือใครกันแน่นะครับเดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับผมจะต้องขออธิบายก่อนนะครับว่า หุ้นยี่สิบตัวที่เราเอามา พูดกันในเดือนนี้เนี่ยนะครับผมนำมาจากการเรียงลำดับของจิตตะนั่นเองนะครับจิตตะเขาจะมีตัวจิตตะสกอร์นะครับซึ่งจะมีการให้คะแนนหุ้นเนี่ยครับโดยดูจากงบการเงินย้อนหลังสิบปีพระเจ้านะฮะมีการใส่ความถ่วงเข้าไปนะครับก็คือหุ้นจะต้องเป็นหุ้นที่มีคุณภาพดีจริงๆและงบการเงินมีความสม่ำเสมอนะครับก็คือดีอย่างสม่ำเสมอถึงจะได้คะแนนสูงๆนะครับถ้าเกิดดีบ้างไม่ดีบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ยคะแนนมันก็จะต่ำนะครับหรือว่าดีมาตลอดแล้วปีล่าสุดไม่ดีคะแนนก็จะร่วงครับ คะแนนห่วยมาตลอดแล้วมาดีปีนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอะไรครับเพราะฉะนั้นแล้ว ตัวที่ผ่าน แล้วมีคะแนนสูงจริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่าต่อให้คุณดอยนะครับหรือว่าคุณจะติดตัวเนี้ยไปนานๆหุ้นที่คุณถือน่ะรับประกันได้เลยว่ามันคือหุ้นคุณภาพดีอย่างแน่นอนและและใครที่อยากใช้จิตตะ ผมขอบอกว่ามันฟรีครับนะรายละเอียดนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับด้านล่างนี้นะครับและผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยพร้อมกันแล้วล่ะนะครับพร้อมที่ไปดูห้าอันดับสุดท้ายแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวถ้ากดไลค์แล้วกดแชร์เรียบร้อยแล้วก็ไปดูพร้อมๆกันเลยครับเย้ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะจ๊ะ และแล้วนะครับเราก็มาถึงห้าอันดับสุดท้ายครับอันดับที่ห้าไปจนถึงอันดับที่หนึ่งนะครับในคลิปนี้ก็เรียงลำดับโดยจิตตะแรงกิ้งนะฮะก็เขาดูตัวที่มีสกอร์สูงที่สุดโดยใช้อัลกอริทึมของจิตตะในการคำนวณงบการเงินย้อนหลังสิบปีนะเดี๋ยวเรามาดูว่าห้าตัวสุดท้ายจะแจ่มขนาดไหนนะครับเรามาเริ่มกันที่อันดับห้ากันก่อนเลยนะฮะ วี ไอ เอช นะครับ วี ไอ เอช ที่เห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับอันนี้คือกราฟระยะเดือนนะครับต้องขอบอกว่าตอนนี้คือขาลงค่อนข้างชัดนะฮะ อ่าอันนี้อันนี้เป็นขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือลงแล้วนะฮะลงชัดๆเลยนะฮะอันนี้คือกราฟระยะเดือนหนึ่งแท่งคือหนึ่งเดือนนะครับที่เขากำลังสร้างแล้วก็มาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาปัจจุบันเนี่ยผมว่าอาจจะมีการเด้งให้เห็นเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าอ่ามันมีการผ่าน สัมผัสตรงนี้มาก แต่ถ้าเอาให้เห็นเด้งเลยเนี่ยผมว่าตรงนี้ น่าจะชัดกว่านะครับอยู่ที่ประมาณห้าบาทนะก็เดี๋ยวเราไปดูภาพที่มันย่อยลงไปกว่านี้ก่อนนะครับระยะสัปดาห์ ระยะสัปดาห์ยังไม่มีสัญญาณใดๆที่ น่าประทับใจนะฮะดูเดย์นะครับ Day นะ อ่ะ ดูตรงนี้ดีๆนะครับ อ่ะเวลาที่หุ้นลงเนี่ยนะฮะดูนะเวลาที่หุ้นลงแล้วแล้วมันลงมาทำโลนะครับ โลที่ทำแล้วก็มันเวลามันต้องพักอยู่แล้วนะฮะมันต้องพักขึ้นไปทำไฮสร้าง เอช หนึ่ง ใช่ไหมแล้วมันก็ทำโลสองซึ่งหน้าตาดีนะฮะทรงแบบนี้หน้าตาดีแต่สิ่งที่เราอยากเห็นคือ เอช สอง เอช สอง มันทำให้เราผิดหวังฮะตรงเนี้ยตรงนี้มันต่ำไปหน่อยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จบเราไม่นับนะครับ ลงมาจนถึงตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้คือ แอล หนึ่ง ใหม่นะครับแล้วก็มา เอช หนึ่ง กำลังสร้าง แอล สอง อ่า สิ่งที่อยากเห็นคือการทำทะลุ เอช หนึ่ง ครับก็ผมไม่มั่นใจนะว่ามันมันจะทะลุไหมคือทรงมันไม่ค่อยดีเลยนะครับอ่าหน้าตายังยังไม่ผ่านนะครับโอเคสำหรับ VIH นะครับยังไม่มีจุดให้เข้าซื้อนะครับแต่สำหรับใครที่มีนะครับผมแนะนำเลยนะครับจุดขาย <laughs> ถ้ามันหลุดนะฮะถ้ามันหลุดอ่า หกจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับหรือเนี่ยเนี่ยมามาดูที่ที่ตรงเนี้ยดีๆนะฮะว่ามันคือประมาณไหนผมกะไว้น่าจะประมาณหกบาทสิบสตางค์นะครับถ้าหลุดก็ อืม คิดว่ายาวครับ อืมอาจจะไปถึงห้าบาทนะ ก็ระวังไว้ดีๆนะครับค่อนข้างน่ากลัว คำถามคือเฮ้ยหุ้นดีทำไมราคามันต้องลงวะมันไม่เกี่ยว เอองบการเงินสวยมันไม่ได้แปลว่าราคามันจะต้องไปในทิศทางเดียวกันเสมอไปโอเคป่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สี่กันครับ อันดับที่สี่คือ AEON AEON เนี่ยก็ยังคงสวยสม่ำเสมอนะครับ นะ ดูสิ ดูเขาทำสิเขาทำอะไรนะครับ การเบรกของ AEON เนี่ยนะฮะพอเบรกไอ high เดิมได้นี่ปังเลยนะ นะครับแล้วก็มาสร้าง high ใหม่นะครับ พยายามจะทะลุไม่ทะลุสักทีพอทะลุปังเห็นไหม หน้าตามันก็จะเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็กำลังทำทรงใหม่แล้วก็ กำลังที่จะทะลุต่อไปอ่ะอันนี้คือภาพกว้างนะครับระยะเดือนเดี๋ยวเรามาดูภาพแคบเป็นระยะสัปดาห์ ระยะสัปดาห์ก็กำลังพักตัวอยู่นะครับเป็นการ พักตัวอ่ะเดี๋ยวผมจะ ชี้ให้มันชัดๆนะฮะ อันนี้ทำไฮถูกไหมอ่าไม่มีไฮสูงกว่านี้นะระยะนี้นะครับ ทำโลนะครับแล้วก็ปังขึ้นไปนะครับอ่าทำ เอส สอง นะครับไฮที่สองแล้วตัวนี้คือโลที่สองซึ่งมันยกเห็นไหมคุณเห็นอะไรไหมครับ ทีนี้แหละครับนะ รอดูการสัมผัสตำแหน่งเดิมที่ สองร้อยสิบ บาทอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่า ตรงนี้ดูดูภาพ day นะครับ เฮ้ย ภาพ day มันดูดีว่ะ อ่า ภาพ day มันก็จะย่อยกว่านะครับ ตรงนี้ทำ low ได้ low ที่สองมาแล้วนะครับ เหลือ เอส สอง ที่ต้องการเห็นนะมันยังไม่ยังไม่ทำไง รอให้มันทะลุตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะประมาณ หนึ่งแปดแปด นะครับ ไอ้นี้ผมกะเอานะ เออ ไปดูดีๆอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณ หนึ่งแปดแปด ถ้าทะลุน่าจะไปต่อนะครับ สิ่งที่จะเห็นเลยนะฮะ ถ้ามันทะลุ หนึ่งแปดแปด เนี่ย จะเห็น หนึ่งเก้าสี่ อย่างแน่นอน และเหนือ หนึ่งเก้าสี่ ก็จะมี สองศูนย์สี่ ครับ โอเคไหมนะ ก็น่าติดตามครับสำหรับ AEON นะฮะ ไปดูอันดับที่สามกันเลยครับ เอ พี ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะ โอ้ เอ พี นี้ขึ้นมาอันดับสามเลยเนี่ย โคตรดีนะครับ อ๋อ ทรงมาดีนะครับ อันนี้คือทรงระยะเดือนนะครับ ก็เป็น sideway up นะครับ ภาพรวมนะครับ เป็น sideway up ขึ้นไปทำ เก้าจุดห้า ราวๆนี้นะครับ ขึ้นไปทำ high สองรอบนะครับ สัมผัสครั้งที่หนึ่ง อ่า อันนี้เอาไส้ไปแทงนะครับ สัมผัสครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะครับ อ่า ค่อนข้างสวยครับ low ก็ยังมีการยกให้เห็นอยู่นะครับ คาดเดาว่าเร็วๆนี้นะฮะ จะมีการขึ้นไปสัมผัสที่แนวเดิมก็คือที่ เก้าจุดห้า ก็ถ้าแรงมีพอก็น่าจะทะลุนะครับ ต้องรอติดตามนะฮะ เอ พี อ่า ตัวนี้เป็นกราฟระยะเดือนเนาะ เพราะฉะนั้นโหกว่าจะเห็น เก้าจุดห้า นี่ผมว่าน่าจะอีก อีกสักพักใหญ่ๆนะฮะ อ่ะ ตรงนี้เป็นระยะสัปดาห์นะครับ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว รูปร่างนี้เนี่ย ค่อนข้างสวยนะ เนี่ยเนี่ยทรงเนี้ย มี low แล้วก็ยก low ขึ้น แล้วก็ รอ รอ high รอ high ตรงเนี้ยให้มัน ให้มันทะลุ อ่ะ เดี๋ยวนะ ดูที่ day เลยแล้วกัน อืม มัน มัน มันพยายามยื้ออยู่นะฮะ มันกำลังยื้อยุดฉุดกระชากอยู่นะครับ ทำได้ค่อนข้างดีครับ อ่า รอ รอดูนะฮะ ตอนนี้มันกำลังพักตัวอยู่ แล้วก็กำลังที่จะทำ high ใหม่นะครับ ถ้าทะลุ เจ็ดจุดห้า หรือว่า high เดิมเนี่ย ตามได้นะสำหรับตัว เอ พี ในระยะสั้นๆ ภาพที่เห็นเลยนะครับ แปดจุดสี่ ครับ เจ็ดจุดห้าถึงแปดจุดสี่ เกือบบาทนะ upside ประมาณบาทหนึ่งนะครับ ก็ รอติดตามดูนะครับสำหรับตัว เอ พี นะฮะ ต่อไปนะครับ อันดับที่สอง เค จี ไอ นะ เค จี ไอ โอ้โห โอ้โห มาอย่างนี้เลยเหรอ กระโดดไปกระโดดมาเลยนะครับ ดูภาพกว้างๆก่อน คืออืมไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่ หุ้นที่มีงบการเงินสวยมาตลอดเนี่ย ทรงมันอย่างนี้เลยอะ่ะเห็นไหม เท่าที่ผมดูนะกับจิตตะยี่สิบตัวเนี่ยทรงมันจะคล้ายๆคล้ายๆกันหมดเลยนะครับแล้วก็ เค จี ไอ อ่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่สามารถถือในระยะยาวได้นะครับทรงมันออกมาอย่างนี้นะฮะถือระยะยาวได้สบายมากนะครับ ดูระยะสัปดาห์ มีการแกว่งของราคาค่อนข้าง กว้างอยู่นะครับแต่มันก็ยังเป็นการแกว่งในขาขึ้นไงเนี่ย เห็นไหม ตอนนี้เป็น sideway ละ sideway สามจุดแปดไปจนถึง ห้าจุดสอง อ่ะ กว้างมากนะฮะบาทบาทสี่สิบตังค์อ่ะสำหรับหุ้นต่ำสิบนะอ่าก็ถือว่าค่อนข้างกว้างครับ ปัจจุบันราคากำลังทรงนี้สวยครับแล้วก็น่าจะไปทดสอบแนวเดิมนะครับแนวเดิมที่คิดไว้ก็ต้องเป็น ห้าจุดหนึ่ง ก่อนเลยนะฮะ ห้าจุดหนึ่ง สัมผัสอาจจะมี ยื้อยุดฉุดกระชากกันตรงนี้บ้างนะครับ ถ้าปังนะครับก็คือเหนือ ห้าจุดหนึ่ง ได้ไปต่ออย่างแน่นอนนะครับก็จะไปอย่างรัวๆนะครับก็ต้องรอดูนะฮะ รอดูการสัมผัส ตรงนี้นะครับถามว่าจุดเข้าซื้อคือจุดไหนอันเนี้ยจุดนี้นะครับซึ่งผ่านมาแล้วแล้วก็จุดนี้ก็ผ่านมาแล้วเช่นกัน รอดูนะฮะจุดต่อไปคือจุดที่ทะลุ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยเป็นจุดที่สามารถเข้าไปเก็บได้อีกทีหนึ่งนะครับ ดูภาพ Day ของ เค จี ไอ นะครับอันนี้นะเดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้สำหรับคนที่ถามมาเรื่องของแก็ปนะครับ อ่ะ ตรงนี้มันมีการเปิดและปิดแก็ปชัดเจนใช่ไหม นี่คือการกระโดดของราคาบางคนจะถามว่า ราคาปิดของวันหนึ่งสมมุตินะว่าหุ้นตัวนี้มันมันปิดปิดตรงนี้นะครับของวันหนึ่งมันจะเท่ากับราคาเปิดของอีกวันหนึ่งเลยใช่ไหมคำตอบคือไม่ฮะอีกวันหนึ่งมันอาจจะเปิดอย่างนี้ก็ได้ โอเคป่ะเห็นไหมเห็นช่วงที่มันกระโดดไหมอ่า มันไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะมันอาจจะเปิดตรงนี้ก็ได้ครับ มันอาจจะเปิดตรงไหนก็ได้ครับเออก็คืออยู่ที่ ceiling กับ floor ของแต่ละ อ่าแต่ละวันที่เขากำหนดขึ้นมาฮะ คือ อยู่ในกรอบนั้นอะ แต่ตรงไหนก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบวันถัดไปต้องเปิดอย่างนี้ใช่ไหม วันถัดไปต้องเปิดอย่างนี้เหรอไม่จำเป็นนะครับโอเคนะเคลียร์นะครับแล้วก็ในเรื่องของ gap นะครับอ่า gap ที่เขาสร้างไว้นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าที่เปิดออกมาค่อนข้างกว้างเนี่ย ตามทฤษฎี gap ว่าไว้ว่านะครับอ่า อ่าถ้าเกิดมีการเปิด gap มันต้องมีการปิดเสมอนะฮะ อ่าคำว่าปิด gap เนี่ยนะครับอ่าก็คือราคาเนี่ยมันจะมาสัมผัสที่จุดเดิมที่มันหายไปเนี่ย เห็นไหมฮะ ว่ามันมีการสัมผัส ในจุดที่มันหายไปมันเข้ามาเติมเต็มนะช่องว่างนะครับ ตรงนี้ก็มีแก็บเหมือนกันนี่นี่นี่เห็นไหมแก็บเล็กๆแต่มันปิดไปแล้วนะครับ ปิดด้วยแท่งแดงแท่งนี้นะครับการปิดแก็บเนี่ยนะจะปิดด้วยไส้ก็ได้มันจะสามารถทำแท่งอย่างนี้แล้วก็แทงลงมาปิดอย่างนี้ก็ได้ นะครับ ปิดด้วยไส้ปิดด้วยด้วยตัว body ได้หมดเห็นไหมตัวนี้มีแก็บแล้วตัวนี้ก็ลงมาปิด เห็นไหมครับ อ่าตรงไหนอีกอะอู้นี่แก็บเริ่มเลยนะครับ และตรงนี้ก็ปิดไปเรียบร้อยแหละ โอเคป่ะเออเนี่ยทฤษฎีแก็บ แต่มันยังมีตัวที่ไม่ปิดอยู่ตัวหนึ่งนะคือตรงนี้ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยยังไม่มีการปิดนะครับในอนาคตอาจจะลงมาเก็บ อ่าต้องต้องรอดูนะฮะ รอดูว่าจะมาเก็บเร็วแค่ไหนอ่าตามทฤษฎีบอกไว้ว่ามันมันมาปิดแน่นอนนะแต่มันไม่ได้บอกว่า จะมาปิดเมื่อไหร่นะครับไม่สามารถบอกว่าเฮ้ยอีกสามวันจะปิดวุ้ย อีกปีหน้าจะปิดเว้ยมันอาจจะใช้เวลาหลายปีในการที่จะกลับมาปิดก็ก็ได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแก็บเนี่ยเอาไว้ให้เฝ้าระวังนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากฮะ โอเคไหมอ่า อันดับต่อไปแล้วนะครับอันดับสุดท้ายฮะอันดับที่หนึ่ง นั่นคือหุ้น เอส สิบเอ็ด ครับผม เอส สิบเอ็ด นะฮะ ดู ภาพกว้างๆโอ้โหราคานี้แบบอย่างโหดเลยนะมันขึ้นมาเป็นที่หนึ่งได้ไงวะ คือแบบราคาแบบลงมาอย่างเงี้ยนะลงแบบสิบห้าบาทตอนนี้เหลือเจ็ดบาทอืม อ่ะ ดูต่อแล้วกันระยะสัปดาห์เป็นยังไง ยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับยังคงเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องเลยแหละอ่าต้องบอกว่าโคตรจะลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เดย์ก็น่าจะลงนะครับ โอ้โห ราคาปัจจุบันของ เอส สิบเอ็ด เนี่ยนะครับมันยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะฮะยัง อืม ก็รอดูนะรอดูติดตามไปแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้คืออันดับหนึ่งเลยแต่แน่นอนนะไอ้คำว่างบสวย กับราคาสวยเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปไปในทางทิศเดียวกันอ่ะเออ งบห่วยราคาอาจจะวิ่งจุดๆก็ได้นะครับงบดีราคาอาจจะวิ่งลงลงแล้วลงอีกนะครับถูกแล้วถูกอีกถูกแล้วถูกอีกมีถูกก็ยังมีถูกมากอะไรประมาณนี้นะฮะ เออก็เอาไว้ดูแล้วกันนะครับและนี่คือยี่สิบอันดับของจิตตะแรงกิ้งที่จัดเข้ามาครับ ก็ สามารถที่จะไปติดตามดูได้นะที่เว็บไซต์ของจิตตะนะครับผมจะทิ้งลิงก์นะครับเอาไว้ด้านล่างนี้นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ ใครที่ต้องการอยากจะฝึกการอ่านกราฟเทคนิคแบบเข้มข้นนะครับ ทางช่อง Money Hero นะครับ เรามีคอร์สเทรดไม่ปังให้มันรู้ไปนะครับ เราลงคลิปในคอร์สเนี่ยลงคลิปใหม่นะครับ เป็นคลิป Case Study นะครับ ทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนนะครับ รายละเอียดก็อยู่ใต้ description เหมือนกัน จะมีเป็น ไลน์ แอดทิ้งเอาไว้นะครับ คอร์สเนี้ยเราสอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะ จนสามารถเทรดเป็นมองทิศทางราคาเป็นตีไฟโบนัชชีเป็นใช้ indicator เป็นนะครับ สามารถเทรดทำกำไรได้จริงในตลาดครับผม ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย